หน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บพี่หน่อย
จ้าสวัสดีจ้า
จุ๊บพี่เกาหน่อยจุ๊บพี่เกาหน่อย
จุ๊บพี่กันเกาก่อน
จุ๊บจุ๊บพี่เกาหน่อยลูกจุ๊บพี่เกาหน่อยเร็วจุ๊บพี่เกาหน่อยเร็ว
อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเร็ว
เร็วเร็ว
จุ๊บก่อนเร็ว
จุ๊บแล้วจ้าเร็ว
จุ๊บพี่กันเกาหน่อย
จุ๊บเลยจุ๊บเลย
เฮ้ย
โอ้ย
ถ้าจุ๊บพี่เอ็นเกาจะไปอยู่กับพี่กันเกาใช่ไหมไปไหมไปไหมเอาไหมอยู่ด้วยไหม
จุ๊บจุ๊บพี่หน่อยจุ๊บ
บ่ได้เมื่อละบ่ได้เมื่อละพี่กันเกาบ่ได้เมื่อละ
โอ้
กล้าว่าเอาพี่เกาอยู่ด้วยนะลูกเนาะให้พี่เกาอยู่ด้วยไหม
จ้าไหม
ให้อยู่ด้วยไหม
จ้า จ้า
ถ้าให้อยู่ด้วยจุ๊บอ่ะถ้าให้อยู่ด้วยจุ๊บเลย ถ้าให้อยู่ด้วยจุ๊บเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังระวังนะระวังนะ จ้าพี่กันเกาก่อนเร็ว จ้า
จ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าแล้วเนี่ยเมื่อกี้ จ้า
จ้า
เอาละเอาละ
โอ้จ้าจ้า
เอาละ
โอเคโอ้ยเจ็บอ่ะโอ้
เอาละจะเอา เอา
โอ้โอ้ยโอ้ย
เอา เอาละเอาละยังพี่น้องยังพี่น้องตอนนี้โอ้ยตายแล้วพ่อทำยังไงจะมีน้องให้ได้เนี่ยเอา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 อืมอืมไม่ไม่อยากเมื่อหรอวะตอนนี้เอาบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายก่อน
บ๊ายบาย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 
bye bye กัน
บายบายก่อน
bye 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 เร็วๆอ่ะจ้าจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าจ้าสวยๆเร็วๆ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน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  อืม
จ้าสวยๆ
สิไปหาแต่อาย
มานี่มา
จับมันบริยานมันหักเลยมันผู้ใหญ่หลาย
เออ